โอ้โห น่ากลัวไอ้ป้า
บ้าใครไปตั้งส่องไฟตรงนั้นวะ
นี่
ไม่
จากสูง
น้องมันบอกเฮ้ยไฟวะ
<laughs> เรียลิตี้ขนลุก ลงมานี่ ป่าช้า ไม่มีใครเลยครับ มีลุงคนหนึ่ง แล้วก็เด็กสาวสองเด็กชายหนึ่ง ในป่ามันทึบมาก ต้นพร้าวเหมงเต็มเลย ดูนะปุ๊บ คุณเห็นเหมือนผมไหม ผมเห็นเมื่อกี้ คุณเห็นไหม นั่นไง สีสีขาวๆอะ สีขาวโอ้ยขนลุกเลย โอ้โห
ไม่ใช่เจมสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง
เหมือนมีเสียงอะไรเดินตามหลังผม นั่นไง เฮ้ย เอาลุงเอง
เฮ้ยเอามา
เนื้อนาทีปะ เนื้อปลาเข้ลงหลังเลยเทศนั้น
นี่มันนึกว่าตรงนี้สนามบินมันลงเลย
ฮะ
เปิดไฟให้มันมัน
เครื่องบินนะ
อืม
<laughs> แบบเหมือนคนขับไหม